ใสสวยเลยแหละ ดูดูโดนนิดเดียวด้วยนะ เนี่ยตรงนี้ ตรงเนี้ยขาวๆตะเกียบไปแล้วมั้ง ตัวใหญ่เลยแหละ ฮะ ไม่ไปแล้วมั้ง ตัวใหญ่มาหยุดอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย โอ้เจอไม่งามไม่ยามขวัญบิ้ง ไปไหนแล้วตัวสวยเลยแหละ น่าจะไปแล้ววะ นั่นขาวๆนั่นนะ ใช่ไหม มองไม่ชัด โอ้ ไม่เห็นมันแล้ว <coughs> ปลานิลนะไซส์สวยเลย หายไปแล้ว ไม่ทันมันแล้ว โดนไหมครับ ตัวไซส์สวยเลยนะ โดนนะครับโดน โดน นะครับ ประมาณตัวแรก อุ้ยแรงแรงแรงอยู่ ไปนู่นแล้ว เฮ้ย ไม่ติดนะ มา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 ได้อยู่ มามาโอ้ โอ้มันลอยมาเนี่ย ไซส์สวยเลยแหละ ดูดูโดนนิดเดียวด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ บิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้มพี่น้อง โอ้ ดู โอ้ โอ้ได้ช็อตพอดี โอ้ไซส์สวยเลย นี่ เบลอเลยนะโลกว่านู่นน่ะไซส์เนี่ย เจ๋วเลยครับ โอ้มัน มันแต่เช้า พี่น้อง เบลอเลย ฟุกฟุกเลยครับ